ครับทีมงานชัยเมฆานะครับ
ถึงยังมากเมื่อนี้เขาว่า
ชัยเมฆานะครับอ่ะ
คือเสียงดังฟังสัตว์แต่ติดกระเทียมต้นบอก
เราเราเชียร์เลยนะครับชัยเมฆา
ครับทางทีมงาน ชัยเมฆาครับด้วยการตลาดไปน้ำในจะได้เร็วขึ้นปัจจัยเขามีอยู่หกหมื่นบาทท่านคือ บ่คือหลาย
สามสิบเจ็ดสิบนะครับพี่น้องครับชัยเมฆานะ
ลุงซาซา ทำเวลาได้หลาย ขอทีมงานชัยเมฆา สอง โชคดีสาม สองห้า
แน่นอนของเขา
ดีดีเลยนะครับพี่น้องครับ
ที่นี่เลย
แมน ยานพัดบ่ถือนี่แหละ
ไปทางจร
ไฟอาจารย์
แต่ก็เลขสามสิบเจ็ดสิบครับ
ลาออก เริ่มโยก ติดเบรก หางดี นะก็เป็นคนที่บินได้สูงมากๆท่านเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้พี่ให้น้องพ่อใหญ่แหล่ได้เด้อ
กับชัยเมฆานะครับ
นั่งต้นเขา ความทุกข์ไปใช่เมื่อก่อนของสามารถเนี่ยไปนั่งต้นเนื้อ
โอ้ยใช่
ของไฟมันไปจะพอรอมันต้อง เทหางออกด้านขวานิดๆให้มัน
ว่า
นี่ครับพี่น้องครับหางของชัยเมฆานะครับ
เขาผ่านผ้า พี่น้องก็เตรียมเชี่ยเลยนะเด้อ ที่คุยกับช่างนะครับ เพราะว่าสภาพนี้คงจะ บอใช่ปัญหาในตัวเลขที่เห็นกันนะครับที่ที่แล้วครับ
ครับเบามากๆเลยนะครับหางของชัยเมฆานะครับ
จะได้คุยกันบ้างไหม หามันตรงที่ดีเนี่ยอย่าว่าหามันตรงหามันตรงดี
เบิ้งเบิ้งเลยที่ร้อยสี่สิบไปหาห้าสิบเลยนะ
นั่นเลย
เบิ้งไปยัง ตอนนี้มันได้เจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบ
สี่สิบไปหาห้าสิบเหมือนเดิม
พี่น้องกับเวลา ถ้าอยู่ตำแหน่งข้างในมันแน่นกับสายไม่ต่างกันทำนี่กับฟังเวลาไปนั่มนะครับเพื่อว่ามันเบียดมันเสียดเป็นบริวารกันนะครับ
เก้า สิบผ่านไป เชิงฝาขาว ลูกยังวะเนี่ยวะ
เบามากๆเลยนะครับชัยเมฆานะครับ
อันนี้เป็นรูปแผนที่ประเทศไทยเนาะ อันนี้เป็นรูปลูกอูฐแนวว่า
นะครับ
ลูกก้อนเขา
เรียบไปไม่แล้วนะครับ เบื้องเลขสี่ร้อยสี่สิบขึ้นไปเลยนะครับ
เดินโชว์ในป่าเมืองดำ ปล่อยหางนะครับ โอ้เสียบแล้วจ้า บึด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  ตึ้ง สี่ร้อยสามสิบ แต่บนเสียบได้ยี่สิบแล้ว